จะต้องปิดนะครับ แต่ก่อนจะปิดเนี่ยเดี๋ยวคุณดิวจะมีแจกลายเซ็นด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อครับผม
แจกลายเซ็นมีใครมีซีดีนะครับ ไม่มี
เดี๋ยวนะ Star Voice วันนี้วันที่ 29 วางแผงแล้วนะฮะมีแล้วหรือยัง ตรงนี้ทุกคนเลยใช่ไหม โอ้โหน่ารักมากเลย
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวใครมีเดี๋ยวเตรียมมาพบกับคุณดิวได้นะครับมารับลายเซ็นได้นะครับ แต่เดี๋ยวตอนนี้คุณดิวจะมาถ่ายภาพนะครับ ร่วมกับโครงการดีๆครับโครงการหยุดนะครับ จากรายการผู้หญิงถึงผู้หญิงร่วมกับ
อ๋อ
B2S ครับ ให้เขียนไปรษณียบัตรนะครับ แล้วส่งมาได้ที่ร้าน B2S ครับเพื่อ
ผมเขียนแล้ว
โปรดหยุดทำร้ายผู้หญิงนะครับ ส่งได้ที่ร้าน B2S นะครับสาขาเซ็นทรัลชิดลมนะครับเซ็นทรัลลาดพร้าวและเซ็นทรัลบางนานะครับได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับ มาช่วยกันบอกให้โลกรู้ครับว่าผู้หญิงของเราห้ามทำร้ายนะครับ อ่านให้ฟัง โอ้
อ่านให้ฟังนะครับก็เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับเป็นโครงการที่ดีมากครับโครงการนี้นะฮะเพราะว่าถ้าเราหยุดทำละ
อยาก รู้
ขอจุดใหม่อีกทีนึงถ้าเราหยุดทำร้ายผู้หญิงเนี่ยนะก็เหมือนกับเราหยุดทำร้ายแม่ตัวเองนั่นแหละครับ
โอ้โห อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อคนเมื่อกี้ให้วงอื่นไปแล้ว คนนี้เมื่อกี้ให้วงอื่นไปแล้วพี่ดิว
นะฮะ
ผมมาฟ้อง เมื่อกี้ให้วงอื่นไปแล้วเมื่อกี้มาแล้ว
หน้าตาอย่างนี้เดี๋ยวกันคิ้วตกๆนั่งตอนนี้ต้องมีความลับอะไรปิดบังเราอยู่ชัวร์เลย บอกมาเดี๋ยวนี้เลย
แต่เมื่อกี้บอกว่าโรเนียวไว้อีกเยอะ
อ๋อ
เมื่อกี้บอกเองว่าโรเนียวไว้อีกเยอะ
พี่ครับผมขอซื้อด้วยครับรักเดียวคนเดียวโรเดียวไว้อีกเยอะเนี่ย
เมื่อกี้ก็โดนนิวอีกเยอะเลยนะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวให้ไปพบกับดิวได้อย่างเต็มที่เลยนะครับกิจกรรมในวันนี้ต้องขอขอบคุณกับ B2S นะครับ GMM Grammy นะครับ MGMA นะครับ Exact นะครับ K1 Record รวมถึง iMusic ด้วยที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ รวมถึงเจ้าของสถานที่แห่งนี้ครับห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลชิดลม อยากให้รีบไปไงเพราะเวลามันมีสั้นอยากให้ได้อยู่กับดิวนานๆนะครับแล้วก็กลับมาพบกับกิจกรรมต่างๆของ B2S ได้อีกครับอย่าลืมว่าใครมีใบเสร็จของทางเซ็นทรัลชิดลมนะครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่2พฤศจิกายนครับใบเสร็จ 1,000 บาทขึ้นไปครับมีค่าอย่าทิ้งครับมาที่เคาน์เตอร์